ถ้าถามว่าคนท้องมีโอกาสผิวแตกลายไหม ออมตอบได้เลยค่ะว่ามีโอกาส ถ้าผิวของเราขาดความชุ่มชื้น ออมเลยป้องกันด้วย 2 ตัวนี้ค่ะ EVES Oil Gel และ Booster Eve ตัวนี้จะช่วยลดเลือนรอยแตกลาย รอยแผลเป็นจุดด่างดำให้ดูจางลง เนื้อของเขานะคะจะเป็นเนื้อเจล ทาลงไปแล้วเนื้อซึมง่ายมาก ไม่เหนียวเหนอะหนะชุ่มชื้นมากๆเลยค่ะ อ๋อ ลืมบอกว่ามีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะคะ ส่วนตัวนี้จะช่วยปรับสีผิวให้กระจ่างใส ลดเลือนจุดด่างดำ ป้องกันรอยแตกลายได้เหมือนกัน แถมมีกลิ่นที่หอมด้วยนะคะ เนื้อครีมเป็นเนื้อครีมแบบเข้มข้นแต่ไม่เหนียวเหนอะหนะ เพิ่มความยืดหยุ่นและความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรา จะบอกว่าทั้งสองตัวนี้ปลอดภัยไม่มีสารที่เป็นอันตราย ออมใช้ทาทั้งเช้าและก่อนนอน สามารถทาได้ทุกส่วนในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นจักแร้ก้นหรือต้นขานะคะสำหรับคนที่มีรอยแตกลายอยู่แล้ว ก็สามารถทาเพื่อลดเลือนรอยแตกลายได้ค่ะ และที่สำคัญยิ่งใช้คู่กัน ยิ่งดีขึ้นไปอีก ทาทั้งสองตัวพร้อมกันไปเลย แค่นี้หน้าท้องของเราก็จะสวยและไม่แตกลายแล้วค่ะ